ต่อไปนะคะก็จะเป็นหน้าต่างโปรแกรมคำนวณปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสม โดยอ้างอิงมาจาก การตัดสินใจเกี่ยวกับปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสมหรือว่า Quantity Decision นะคะ โดยมีอยู่โมเดลสำหรับการตัดสินใจเชิงปริมาณเนี่ยจะ มีภายใต้รูปแบบความต้องการอยู่ 2 รูปแบบก็คือ แบบจำลองการปรับขนาดล็อตรูปแบบความต้องการคงที่หรือว่า Static Lot Sizing Model แล้วก็จะใช้โมเดล การหาปริมาณการสั่งซื้อที่ประหยัดหรือว่า Economic Order Quantity หรือว่า EOQ เป็นการคำนวณหาขนาดการสั่งซื้อที่เหมาะสม ที่สุดในแต่ละครั้งที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายรวม ต่ำที่สุด แล้วก็ 2 แบบจำลองการปรับขนาดล็อตรูปแบบความต้องการไม่คงที่ Dynamic Lot Sizing โดยที่เราจะใช้ โมเดล ของ เทคนิค Silver Mill Heuristic ในการพิจารณา ก็คือเป็นรูปแบบการกำหนดปริมาณการสั่งซื้อแบบ Heuristic สำหรับความต้องการที่ไม่คงที่ แปรผัน และไม่สม่ำเสมอ โดยจะพิจารณา ความต้องการในแต่ละงวดในช่วงเวลาล่วงหน้าเพื่อหาปริมาณการสั่งซื้อที่มีต้นทุนต่ำที่สุด เมื่อเราคลิกหน้าต่างเนี่ยก็จะปรากฏในส่วนของช่องของการค้นหา โดยที่ทั้งโปรแกรมนี้นะคะ เราจะใช้รหัสยาเป็นการอ้างอิง จากนั้นก็จะมีในส่วนของชื่อยา ข้อมูลที่ใช้ในการคำนวณก็จะประกอบไปด้วยความต้องการ ต้นทุนในการเก็บรักษาสินค้าคงคลัง ต้นทุนในการสั่งซื้อ ช่วงเวลานำโดยเฉลี่ย จากนั้นเนี่ยก็จะคำนวณมาให้ เป็นคำนวณความต้องการต่อปี ค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวนที่ใช้วัด ว่าความต้องการเป็นรูปแบบความต้องการคงที่หรือว่าความต้องการไม่คงที่ ลักษณะของความแปรปรวนของข้อมูล จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการแสดงผลของการปรับขนาดล็อตรูปแบบความต้องการคงที่ ก็จะใช้ Economic Order Quantity ในการคำนวณ หรือว่าถ้าเป็นการปรับขนาดล็อตรูปแบบความต้องการไม่คงที่ ก็จะใช้ปริมาณการสั่งซื้อแบบ Silver Mill Heuristic ในการคำนวณ ค่ะ ตัวอย่างเช่น ME 13 นะคะ เมื่อเรากดค้นหาเนี่ยก็จะปรากฏชื่อยามาให้ สมมติว่าตัวยาแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลในส่วนของความต้องการยานะคะ สมมุติว่า ยาเนี่ยมีลักษณะความต้องการที่คงที่ ก็คือความต้องการเท่ากันทุกเดือนนะคะ ต้นทุนในการจัดเก็บ 0.5 บาท แล้วก็ต้นทุนในการสั่งซื้อ 10 บาท ช่วงเวลานำโดยเฉลี่ย 3 วัน เมื่อคำนวณออกมานะคะ ก็จะพบว่าความต้องการต่อปีเนี่ยเป็นทั้งหมดทั้งสิ้น 1,800 หน่วย แล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวนอยู่ที่ 0.0 ก็คือรูปแบบความต้องการมีลักษณะคงที่ ก็จะใช้การจำลองการปรับขนาดล็อตรูปแบบความต้องการคงที่หรือ EOQ ในการคำนวณนะคะ ก็จะเป็นปริมาณการซื้อที่เหมาะสมก็คือ 286 หน่วย แล้วก็จุดสั่งซื้อที่เหมาะสมก็คือ 15 หน่วย ก็ทำการกดบันทึกค่ะ ตัวอย่างการคำนวณรูปยาที่ไม่มีลักษณะความต้องการไม่คงที่นะคะค่ะ จากเครื่องมือทดสอบรูปแบบความต้องการ The Peterson Silver Rule นะคะ ก็ได้บอกไว้ว่า ถ้าค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวนของข้อมูลเนี่ยมีค่ามากกว่า 0.25 รูปแบบความต้องการจะมีลักษณะไม่คงที่นะคะ ในทางกลับกันก็คือถ้าต่ำกว่า 0.25 เนี่ย ก็จะมีรูปแบบความต้องการที่คงที่ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะจะพบว่าค่าสัมประสิทธิ์ความแปรปรวนเนี่ยมีค่า 0.75 ก็จะทำให้รูปแบบความต้องการเนี่ยมีลักษณะ